สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สำหรับชาวราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดในลัคนาราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคลิปนี้จะไม่ว่าจะศาสตร์ใดๆก็ดี อยากให้คุณนะคะได้รับพรดีๆจากตรงนี้ไปขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ มีความสุข มีความเจริญ มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเกิดขึ้นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปค่ะ รับพลังงานดีๆกันไปนะคะ ทีนี้ชาวราศีสิงห์คะผมต้องขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าช่องเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าตนเองเกิดในราศีสิงห์หรือเปล่า สามารถเช็คได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ และตัวโบเองเนี่ยไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์ เป็นผู้สื่อสารกับทุกๆท่านผ่านหน้าไพ่อาจจะมีภาษาที่ไม่ได้สละสลวยมากต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะดวงในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ดึงดูดสิ่งที่ดีๆไปคำแนะนำที่ดีๆไป อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปโอเคนะคะ ถ้าพร้อมแล้วอยากให้ทุกคนกด subscribe กันไว้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ไว้ รวมทั้งกดถูกใจคลิปวิดีโอและเคาะหัวใจสองดวงนะคะ คอมเมนต์หัวใจสองดวงใต้คลิปวิดีโอมา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านไพ่ได้เลยนะคะ และกราบขอบพระคุณมาณที่นี้นะคะสำหรับคนที่ support กันทุกช่องทางไม่ว่าจะเข้าไปติดตามนะคะใน TikTok ก็ดี Facebook Fanpage ก็ดีหรือจะในนี้นะคะ หรือว่าติดตามอุดหนุนนะคะน้ำหอมหรืออะไรใดๆก็ดีนะคะในในส่วนของความเป็นพลิกชีวิตคิดบวกนะคะ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะในการทำนายในส่วนนี้ค่ะ ที่เรานับตามโหราศาสตร์ไทย เพราะว่าเราจะดูเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขด้วย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยเนาะก็อาจจะมีบวกศาสตร์ไทยไปด้วยเบาๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็อย่างที่โบบอกว่าสามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันค่ะอ่ะเราจะเริ่มกันที่เรื่องของการงานการเงินโชคลาภกันก่อน และจะไปที่เรื่องราวของความรัก ซึ่งความรักค่ะเราจะลง detail ให้แบ่งแบบชัดเจนเลยทั้งสามสถานะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ไม่สะดวกในการรับชมเนาะก็สามารถดูได้นะคะด้านล่างนะทำโบจะทำ time stamp ไว้นะคะในส่วนนี้ก็ไปดูได้ว่าตัวเองอยู่ในลักษณะความสัมพันธ์ในลักษณะไหนนะอยากดูใน part ไหนๆก็ดูด้านล่างได้เลยไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่เรื่องของโชคลาภการงานการเงินกันหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์เรื่องของการงานการเงินโชคลาภของชาวราศีสิงห์นะคะ ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคะก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคะเรื่องของการงานการเงินโชคลาภของชาวราศีสิงห์ค่ะไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นด้วยไพ่สองเหรียญนะคะ แล้วตามด้วยไพ่สอง ขออภัยค่ะ ตามด้วยไพ่ The Hangman นะคะ แล้วก็ตามด้วยไพ่ The World นะคะ ในนี้โบแอบเห็นในลักษณะที่ว่าชาวราศีสิงห์คุณอาจจะหมดไปกับการเงินของคุณเนาะก่อนหน้านี้อาจจะหมดไปกับเรื่องของการสนองนิดนะคะสนองความต้องการของตัวเองนะคะอาจจะไปเปย์ใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่านะคะแล้วเพิ่งจะกลับมาได้สติว่าเฮ้ยฉันใช้เงินตรงนี้ไปเยอะเกินไปฉันลงทุนกับตรงนี้ไปเยอะเกินไปฉันให้ความสำคัญกับตรงนี้มากเกินไปนะคะบางผู้บางคนเอาไปทำสวยเอาไปทำหล่อแต่มันก็เป็นความสุขของเราอะเนาะแต่บางผู้บางคนเนี่ยเอาไปเปย์ความสุขของตัวเองในลักษณะของความเป็นเทาๆเช่นไปกินไปดื่มไปเที่ยวไปปาร์ตี้ไปเปย์ผู้หญิงไปเปย์ผู้ชายอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้คือสถานการณ์เรื่องของการเงินการงานโชคลาภก่อนหน้านี้นะคะทีนี้เรามาดูในช่วงนี้กันดีกว่านะคะในช่วงนี้ก็คือช่วงเดือนสิงหาคมนะคะเราจะครอบคลุมในช่วงของเดือนสิงหาคมเป็นการทำนายประจำเดือนสิงหาคมนะคะของชาวราศีสิงห์นะคะเรื่องของการงานเป็นอย่างไรคะไพ่ใบแรกนะคะขึ้นในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะบอกได้ว่าตัวคุณกำลังกลับมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับงานที่คุณทำนะคะหลายๆคนอาจจะมี plan ในลักษณะที่ว่าเอออยากออกจากงานนะคะอยากจะไปเจออะไรใหม่ๆแต่ยังไปไม่ได้นะยัง move on ไม่ได้จากที่เก่านะคะมีความรู้สึกว่าตัวเองก็อยากอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆแหละแต่ว่ายังไม่มีแรงนะคะหลายๆคนอาจจะมี passion เกี่ยวกับเรื่องของการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะอยากจะมีอาชีพเสริมอยากจะมีรายได้เสริมแต่มีความรู้สึกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรรอบหน้าแล้วกันเดือนหน้าแล้วกันครั้งหน้าแล้วกันนะคะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณคุณคุณใช้ชีวิตแบบวนลูปอะค่ะทำใช้ชีวิตเหมือนหุ่นยนต์โดยเฉพาะเรื่องของการทำงานนะคะอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายในสถานที่ทำงานบ้างแต่ถามว่าทนไหวไหมไหว <laughs> ไหวไหวเด้อนะทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของคนที่เป็นนายตัวเองนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นนายตัวเองแอบเห็นนะไพ่ในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีมีบริวารมีลูกน้องนะคะดูเหมือนกับว่าบริวารหรือลูกน้องอาจจะทำให้คุณต้องคิดเยอะคิดมากหรืออาจจะหมายความว่าคุณอาจจะต้องตัดนะคะตัดใช้คำว่าต้อง คัดนะคะลูกน้องออกหรือคนงานออกหรืออาจจะหมายความว่าคุณอาจจะคัดคนที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นตัวถ่วงนะคะในงานของคุณออกเช่นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณทำฟรีแลนซ์นะคะทำฟรีแลนซ์หรือเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเองคุณอาจจะตัดตัดดีลบางดีลทิ้งไปถ้าเกิดว่ามันไม่มีประโยชน์มันเสียเวลาคุณเออกำไรมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะตัดทิ้งไปแล้วไม่สนใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้คือสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและโชคลาภกันบ้างนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภของคุณจะไปในทิศทางไหนคะชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์นะคะไพ่ใบแรกของคุณเกี่ยวกับเรื่องของการเงินขึ้นเก้าเหรียญเลยนะคะแล้วตามด้วยสิบถ้วยว้าว ต้องใช้คำว่าว้าวเลยนะ เออ นะ ดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเองในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินหลายๆคนมีอิสรภาพเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกิดขึ้น อาจจะหมายความว่าก่อนหน้านี้ที่เจอเรื่องต่างๆ หรือเราเป็นหลงมอมเมาตัวเองกับอะไรอบายมุขหรืออะไรใดๆก็ดี หรือแม้แต่เอาตัวเองไปโฟกัสนะคะในสิ่งที่มันเป็นความสุขที่มันจับต้องไม่ได้ ลงทุนในสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้หรืออะไรใดๆก็ตาม มันถูก move on ไปแล้ว และในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เหมือนคุณกำลังเริ่มต้นใหม่ เหมือนคุณกำลังมองหาช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน และแน่นอนค่ะ เมื่อคุณได้ทำในส่วนนี้แล้ว มันทำให้คุณรู้สึก เอ๊ะ มัน เอ๊ะ จริงๆแล้วเงินที่มีอยู่อ่ะ มันมีประโยชน์มากกว่าจะไปใช้ก่อนหน้านี้ซะอีก อะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินเกิดขึ้น มีเงินเก็บไหม มีดูเหมือนกับว่าจะวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตด้วย ทีเนี้ยหลายๆคนค่ะ อาจจะมีหุ้นส่วนนะคะ หรือมีคนที่เป็นคนรักนะคะ ให้ความสำคัญกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ ให้ความสำคัญกับคุณ อาจจะมีการแบ่งทรัพย์สินแบ่งมรดกนะคะ หรือมีการให้ของขวัญของฝากนะคะ ที่มีมูลค่ากับคุณก็ได้ จะมีการเจอนะคะ จะมีการเจอครอบครัวบ่อยขึ้น เจอคนที่คุณรักบ่อยขึ้น แล้วก็ดูเหมือนกับว่าอาจจะต้องใช้เงินนั่นแหละ แต่คุณจะใช้เงินสนองความต้องการของตัวคุณเองก็คือให้กับคนที่คุณรักให้กับครอบครัวแบบนี้ซะมากกว่านะคะ และดูเหมือนกับว่าถ้าถามถึงโชคลาภนะคะ เรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำกันไหมนะ ถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำกันดีกว่านะคะ ว่าไพ่แนะนำจะบอกกับคุณไปในทิศทางไหนนะคะ ขอไพ่แนะนำห้าใบแล้วกันนะคะ ขอไพ่แนะนำของคุณนะคะห้าใบเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการงานการเงินของคุณกันหน่อยนะคะเผื่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรนะคะไพ่สองเหรียญขึ้นนะคะแล้วก็ไพ่เจ็ดดาบขึ้นไพ่บอกว่าให้คุณนะคะ คิดถึงช่วงเวลาที่คุณลำบากหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วคุณถูกตัดสินคุณถูกคนรอบตัวหรือคนอื่นมองและตัดสินคุณไปแล้วว่าคุณเป็นคนแบบนั้นคุณเป็นคนแบบนี้คุณไม่ประสบความสำเร็จหรอกคุณอันนู้นอันนี้คุณอย่างงู้นอย่างนี้คือให้คิดถึงโหมดนั้นนะคะและณตอนนี้ถ้าสมมุติว่าคุณมีอิสรภาพทางการเงินแล้วหรือคุณมีเงินในการปลดหนี้ปลดสินแล้วให้ย้อนกลับไปนะคะว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีกนะไพ่แอบบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือสิ่งที่มองไม่เห็นโดยเฉพาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นในลักษณะของโบเห็นหลายๆคนกำลังจะทำธุรกรรมทางการเงินเพราะว่าเห็นตราพญาครุฑหรือสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับนกนะคะหลายๆคนอาจจะทำธุรกรรมทางการเงินนะคะเช่นทำสินเชื่อหรืออะไรใดๆมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จหรืออาจจะหมายความว่าณตอนนี้คุณอาจจะจำเป็นที่จะต้องไปขอพรนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในลักษณะของพญาครุฑนะคะไปไหว้พญาครุฑไปเสริมดวงชะตาของตนเองด้วยบารมีเออไปขอบารมีขององค์พญาครุฑนะคะให้คุณสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโดยเฉพาะบางผู้บางคนมีแนวโน้มที่จะสอบข้าราชการหรือจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของธุรกรรมทางการเงินนะคะไปกราบสักการะท่านแล้วจะดีสำหรับตัวคุณนะคะก็ประมาณนี้นะคะอันนี้ในส่วนของไพ่แนะนำบอกและดวงในครั้งนี้ย้ำนะคะว่ามันเป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้น ชาวราศีสิงห์ทุกคนโบอยากให้คุณนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลง detail นะคะให้ลึกกว่านี้นะอยากจะมีคำถามอะไรในใจที่มันลึกกว่านี้ แนะนำให้มาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีที่สุดค่ะในช่องทางการติดต่อที่อยู่ด้านล่าง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างเลยนะคะไปเดี๋ยวเรา move กันไปต่อที่เรื่องราวของความรักกันดีกว่าค่ะ เรื่องราวของความรักชาวราศีสิงห์เราจะเริ่มกันที่คนโสดชาวราศีสิงห์กันก่อนนะคะ คนโสดชาวราศีสิงห์แล้วไปที่สถานะของคนคุยไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่ไปค่ะ คนโสดชาวราศีสิงห์สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรเอ่ย คนโสดชาวราศีสิงห์สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร ดูเหมือนกับว่าคุณเองอะไป รู้สึกดีกับใครบางคนที่ในที่ทำงานหรือเปล่านะคะ รู้สึกดีกับใครบางคนในที่ทำงานหรือเปล่า หรือเป็นคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกัน ญาติพี่น้องรู้จักเพื่อนฝูงรู้จักนะคะวงญาติสนิทมิตรสหายหรือเครือญาติหรือคนที่อยู่ในชีวิตรู้จักนะ มันเลยทำให้คุณคิดเยอะค่ะ มันเลยทำให้คุณคิดเยอะว่า เฮ้ย คนคนนี้แหม ถ้าไปคบหรือไปทำความรู้จักมากกว่านี้ หรือมี connection อะไรมากกว่านี้ ใครที่อยู่รอบๆตัวเขาจะรู้แล้วเขาจะว่าเราหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยนะ มันอาจจะมีเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของครอบครัวนะคะ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับคนคนนี้ก็ได้นะคะนะ อันนี้คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในช่วงเดือนสิงหาคมกันหน่อยนะคะ ช่วงเดือนสิงหาคมนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนโสดเอ่ย คนโสดมีแนวโน้มที่จะเจอคนที่ที่ที่อยู่ในโหมดของคนที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของความรักและการใช้ชีวิตคู่ได้นะคะ แต่โบเห็นในลักษณะที่ว่าตัวของคุณเองอาจจะมีกำแพงให้ในความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์นั่นแหละ ไม่ว่าคุณจะคุยกับเพื่อน ไม่ว่าคุยจะคุณคุณจะคุยกับญาติพี่น้อง ไม่ว่าคุณจะคุยกับเอ่อใครก็ตามนะคะ กับพี่กับน้องหรือเอ่อกับที่คนที่ทำงานมันมันมันมีสเปซค่ะนะมันทำคุณคุณคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะยังไม่เหมาะนะคะที่จะมีความรักในช่วงระยะเวลานี้เหมือนคุณโฟกัสไปที่เรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวการเก็บเงินเก็บทองนะคะ ถ้าเกิดว่าจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของคุณ ขอให้เป็นคนที่คนในครอบครัวรักเขาแล้วเขาก็รักคนในครอบครัวด้วย แต่ถามว่าเจอหรือยังโบรู้สึกว่าคุณยังไม่เจอ ตอนนี้คุณรักตัวเองอยู่ คุณยังห่วงตัวเองอยู่ คุณยังมี passion เกี่ยวกับเรื่องของการการมีอนาคตที่ดีอยู่ ยังตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินอยู่นะคะ หรืออาจจะหมายความว่าถ้าเกิดว่านี้คุณเรียนอยู่ คุณอาจจะรอประสบความสำเร็จให้พ่อกับแม่ชื่นใจก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อยมีคนรักค่อยมีแฟนนะคะ ทีนี้ ขอดูนะคะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่า มันจะมีใครเข้ามาไหมเนาะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แล้วมันจะมีใครเข้ามาไหมในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ถามว่ามีเข้ามาไหมไพ่แอบบอกว่ามีนะคะ บางผู้บางคนมี contact กันแล้วนะคะ มีการติดต่อมีการสื่อสารกันแล้ว มีไลน์กันแล้ว มี Facebook กันแล้ว มีช่องทางการติดต่อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบางผู้บางคนในที่นี้อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณได้นะคะ เป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณได้ เป็นคนที่ ในที่ทำงานอะเออช่วยคุณคือคือคือเหมือนเป็นคนคนที่เป็นครูในชีวิตคุณ เช่น ให้คำแนะนำหนุนนั่นนี่นะคะทำให้คุณโตขึ้นทำให้คุณรู้สึกว่าเออคนคนนี้เข้ามาแล้วดูดูทำให้คุณแบบเป็นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ energy คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีนะคะ ราศีสิงห์ได้ ราศีมิถุนตุลกุมได้นะคะ ราศีพฤษภกันมังกรได้หนักๆไปที่พฤษภแล้วก็มิถุนแล้วก็สิงห์ได้นะคะ ด้วยความเป็นเป็นหน้าไพ่อะไพ่บอกว่าคุณคุณคุณรู้จักกันแล้วนะไพ่บอกว่าคุณรู้จักกันแล้ว แต่คุณไปเอะเอาทีหลังแล้วกันนะ <laughs> นะคนคนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความผู้ใหญ่สูงต่อให้คุณต่อให้เขาอายุน้อยกว่าคุณหรือว่าเขาอายุเท่าคุณนะคะ คนคนนี้จะมีเอ่อพลังงานที่ค่อนข้างจะมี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 ความคิดความอ่านที่ที่เป็นผู้ใหญ่โตแล้วแหละนะหรืออาจจะหมายความว่าหน้าที่การงานของเขาอะ มันโตมันโตแล้วเออโตเกินตัวอะไรแบบนี้ก็ได้ ทีนี้ไพ่แนะนำอยากบอกอะไรล่ะ ไพ่แนะนำอยากบอกอะไรล่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันเป็นดวงรวมนะชาวราศีสิงห์ไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยไม่เอาไปดราม่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครดูหน้าไพ่แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะอยากจะดูเป็นการส่วนตัว add ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาเนาะค่าดูเริ่มต้นที่หนึ่งเก้าเก้านะคะ สามารถลง detail ได้นะคะ หรือแบบไม่จำกัดคำถามจะอยู่ที่สามเก้าเก้านะคะ ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะดูเป็นการส่วนตัวก็รีบทักมาแล้วกันนะคะ นะอ่ะนะขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร Two of Cups บอกว่าคุณกำลังจะเจอเนื้อคู่หรือเจอคนที่มันเป็นคู่เหมาะสมกับคุณแล้ว แต่ว่าแค่แค่นะคะ คุณยังมีรู้สึกว่า มันใช่หรอ ใช่คนคนนี้หรอ แต่เซนส์คุณบอกว่าใช่ ว่าจำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นกับคนคนนี้ แต่ว่าคุณไม่ได้รีบ คุณไม่ได้เร่ง ไม่ได้รีบอะไรนะคะ คุณเพราะคุณคุณมีความรู้สึกว่า คนเราอ่ะ ถ้ามันจะเป็นคู่กันแล้ว มันไม่แคล้วกันหรอกนะ แล้วไพ่ก็แอบบอกในเชิงที่ว่า ตอนเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังไม่สมบูรณ์ คุณอยากอาจจะยังมีไม่เยอะ มีไม่พอนะคะ ยังเติมเต็มตัวเองไม่ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณ คุณต้องเป็นคนที่สามารถเติมเต็มเขาได้เช่นเดียวกัน คุณต้องมีศักยภาพ คุณต้องมีความ perfect ในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ไปอยู่ด้วยกันแล้วเอาไปกัดก้อนเกลือกินหรือไปไปเกาะแข้งเกาะขาเขาอย่างเงี้ยคุณไม่เอานะคะไพ่แอบบอกว่าเหมือนคุณกำลังจะเจอเนื้อคู่คุณแล้วนะ แต่ว่าคนคนนี้แค่ แค่ แค่คุณกลัวเออแค่คุณกลัว เพราะฉะนั้นเปิดใจได้นะคะ ลองเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะคะ คนคนนี้ไม่ใช่คนเก่าค่ะ ย้ำว่าถ้าเกิดว่าคุณมีความเอ๊ะว่าจะเป็นคนเก่า ไพ่สำรับนี้ไม่ใช่คนเก่า หรือ ดวงนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณก็ได้นะคะ นะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากมีความเอ๊ะและอยากจะมาเช็คจริงๆก็มาดูเป็นการส่วนตัวเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่สถานะความสัมพันธ์นะคะ ของคนมีคู่กันบ้างนะอ๋อขออภัยค่ะ คนคุยไม่ชัดเจนนะคะ สถานะความรักความสัมพันธ์ค่ะ ของคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ สถานะความรักความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์ค่ะ คนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์ค่ะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย สถานะความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์ค่ะ สถานภาพก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร สถานะความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งมาขอโทษนะคะ ขอโทษขอโอกาส เอ๊ะชาวราศีสิงห์อะแหละ นะ เหมือนแบบ โบรู้สึกว่าชาวราศีสิงห์ น่าจะเป็นฝ่ายที่ เปิดช้อยเปิดตัวเลือกหรือรักเผื่อเลือกอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์เองก็ได้ทุกคนคะคลิปคลิปนี้เนี่ยมันเป็นดวงรวมนะนี้ต้องบอกก่อนนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองราศีสิงห์เองก็ดีหรือเป็นชาวราศีสิงห์ก็ดีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคลิปคลิปนี้กันไว้ด้วยนะคะไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยไม่เอาไปดราม่ากันนะจ๊ะอ่ะในส่วนนี้ค่ะชาวราศีสิงห์โบรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนเป็นก่อนหน้านี้นะน่าจะเป็นฝ่ายไปเปิดช้อยเปิดตัวเลือกหรือถ้าไม่ใช่ในการเปิดช้อยเปิดตัวเลือกคุณอาจจะยุ่งมากๆจนไม่มีเวลาให้กับคนคนนี้นะคะคุณก็เลยอ่ะไปขอโทษนะคะอยากจะง้ออยากจะคุยอยากจะแบบว่าปรับความเข้าใจกับเขานะคะอันนี้คือสถานการณ์ก่อนหน้านี้ทีนี้นะเรามาดูในช่วงเดือนสิงหาคมกันหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะกับคนคนนี้ที่เป็นคนคุยไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกนะคะขึ้นในลักษณะที่ว่าคุณกับเขาน่าจะมีความขัดแย้งกันแหละไม่งั้นคุณไม่ไปง้อกันหรอกนะคุณโบโบรู้สึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะฟรีสไตล์หรือเปล่านะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเองก็ให้ space เขาเขาก็ให้ space คุณซึ่งต่างคนต่างมีชีวิตที่นั่นแหละนะไม่ผูกมัดไม่พันธนาการกันนะคะตัวของคุณเองรู้สึกว่าสบายใจตรงจุดนี้ขออย่างเดียวแค่อย่ามา toxic ใส่ฉันเออ ถ้า toxic เมื่อไหร่ฉันจะนิ่งฉันจะเงียบฉันจะอยู่ในโหมดของฉัน หลายๆคนนะคะคุณเองก็อาจจะไปแอบส่องแอบมองคนคนนี้บ่อยพอสมควรนะคะซึ่งแอบเห็นในลักษณะที่ว่า คุณคงจะอยากรู้แหละว่าการที่คุณแบบ นิ่งเงียบหรือว่าเขานิ่งเงียบใส่คุณก่อน มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมันเป็นยังไงมันเพราะอะไรแล้วเขาไปเปลี่ยนใจหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะเหมือนคุณน่ะตีตีตีโสดใส่เขาถ้าไม่เชิงว่าตีโสดตีเจ้าชู้ใส่เขาเหมือนตีหน้าตีตีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแสดงให้เขาเห็นว่าเราแบบมีตัวเลือกนะเลือกได้นะเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือ energy ของชาวราศีสิงห์ที่นี้คุณกำลังดีลอยู่กับใครคะคุณอาจจะกำลังดีลอยู่กับคนที่เกิดราศีตุลนะคะไพ่จะติดขึ้นนะคะมิถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนูนะคะชาวราศีสิงห์คุณอาจจะกำลังดีลอยู่กับคนที่เกิดราศีมีนได้เช่นเดียวกันตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลขสามเยอะๆเลขสองเยอะๆเช่นเกิดวันที่สามวันที่สอง สิบสาม สิบสอง ยี่สิบสามเอ่อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะคะเลขท้ายแบบประจำตัวประชาชนติดเลขสองเลขสามเยอะๆคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะคนคนนี้เป็นคนที่ โบว่าเขาจริงจังกับคุณ เขาจริงจังกับคุณเขาชัดเจนกับคุณ แล้วเขาก็รู้สึกผิดหวังจากคุณเพราะว่าคุณ คุณน่าจะไปพูดหรือคุณจะถามคุณอาจจะไปทำอะไรให้เขาเห็นให้รู้รู้สึกเสียใจหรือเปล่าว่าคุณเปิดตัวเลือกแล้วเขามีความรู้สึกว่าตัวของเขาเองอะ อยากจะจริงจังกับคุณอยากจะมีสถานะกับคุณแต่คุณให้ไม่ได้แบบนี้หรือเปล่านะคะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ให้เขาไม่ได้เออเพราะคุณอาจจะมีใครหรือเปล่านะคุณอาจจะมีใครที่จริงจังอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ energy นี้เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันเป็นเรื่องของคุณจริงหรือเปล่านะคะอย่างที่บอกว่ามันเป็นดวงรวมนะคะถ้าพูดถึงฝั่งเขาอ่ะเขาเป็นคนซีเรียสนะคะเขาเป็นคน sensitive นะคะต่อให้วันนี้เขาจะอยากออกจากคุณอยากจะ move on ออกจากคุณแต่ทำได้ยากนะคะเพราะเขาเองก็แอบส่องแอบมองคุณเหมือนกันนะคะไม่ใช่แค่เขานะไม่ใช่แค่คุณนะเขาก็แอบส่องคุณเหมือนกันทีนี้นะทุกคนดวงนี้มันเป็นดวงรวมนะคะถ้าคุณอยากให้เป็นดวงของคุณเองนะถ้าคุณมีความรู้สึกเอ๊ะกับหน้าไพ่อยากให้เป็นดวงของคุณเองแนะนำให้มาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีกว่าเอาวันเดือนปีเกิดของคุณแล้วก็ของเขานะคะมาดูกันเป็นการส่วนตัวในการแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างแล้วกันเนาะอ่ะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเอ่ย นะคะไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นนะคะเอ่อ The Chariot นะคะแอบจริงๆด้วยใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้นะคะเปิดตัวเลือกและเปิดตัวเลือกให้เขาเห็นด้วยเออเปิดตัวเลือกให้เขาเห็นด้วย คุณแหละ คิดว่าน่าจะเป็นคุณ <laughs> นะคิดว่าน่าจะเป็นคุณนะคะเพราะว่าพลังงานเป็นอยู่ธาตุไฟคุณเป็นคนธาตุไฟไงอ่ะ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้เปิดตัวเลือกเปิดช้อยให้เห็นแล้วเลยทำให้อีกคนนึงมีความรู้สึกน้อยเนื้อน้อยใจจะผิดคิดลบหึงหวงแล้วทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดูแบบ โอ้ toxic นะคะ toxic ไม่ใช่ toxic ฝั่งคุณนะ toxic ฝั่งเขานะคะเพราะคุณมีความรู้สึกว่าถ้าอะไรก็ตามถ้ามัน toxic คุณตัดทิ้งหมดเลย นะคะคุณโฟกัสที่ตัวเองคุณตัดทิ้งหมดเลยบางผู้บางคนหลายๆคนไปดูดวงมาด้วยไปดูด้วยว่าเอ้ยคนนี้ใช่คู่ฉันไหมฉันต้องเลือกคนไหนดีฉันจะต้องอะไรใดๆยังไงกับคนนี้ดีซึ่งมาดูซ้ำได้นะคะและตอนนี้คุณก็คงจะเสพติดการดูดวงอยู่นะคะอันนี้คือสำหรับชาวราศีสิงห์นะไพ่แนะนำค่ะบอกว่าให้คุณอยู่แบบนี้แหละดีแล้วนะคะการที่วิ่งตามคนอื่นมันดูไม่ได้สง่างามนะมันไม่ใช่ลุคของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ต้องเป็นผู้ที่ให้คนอื่นวิ่งไล่ตามเท่านั้นนะจ๊ะประมาณนี้ค่ะนะขอบคุณสำหรับการรับฟังในส่วนของ part ของคนคุยไม่ชัดเจนค่ะเดี๋ยวเราจะขออนุญาต move ไปกันต่อที่สถานะความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กันบ้างนะคะคนมีคู่ค่ะชาวราศีสิงห์ค่ะนะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะใครที่มีความรู้สึกเอ๊ะใดๆนะคะแนะนำให้มาดูเป็นการส่วนตัวสามารถสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างนะจ๊ะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะที่สถานะความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างนะคะสถานการณ์ก่อนหน้านี้ของคนมีคู่เป็นอย่างไรเอ่ยสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรเอ่ยคนมีคู่ คนมีคู่ก่อนหน้านี้มีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามานะคะ มีเกี่ยวกับเรื่องของการเอ่อคนอื่นเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนในชีวิตคุณญาติพี่น้องเขาญาติพี่น้องคุณหยิบยืมเงินทองไปแล้วไม่คืนแล้วทำให้คุณสองคนมีปัญหากันอะไรแบบนี้ก็ได้ นะคะไพ่แอบบอกเชิงที่ว่ามีคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งที่ใจร้อนนะคะ พูดจาอะไรตามใจตัวเองแล้วอยากจะ move on จากความสัมพันธ์หรืออยากจะ move on จากปัญหาแต่ทำไม่ได้ move on เป็นวงกลมและยังพูดถึงปัญหาซ้ำๆเดิมๆอีกจนทำให้อีกคนหนึ่งรู้สึกหงุดหงิดรำคาญ อืมนะอันนี้คือหน้าไพ่ก่อนหน้านี้นะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้ ทีนี้เรามาดูในช่วงเดือนสิงหาคมกันหน่อยนะคะ สิงหาคมยังมีเอ่อยังมีความมาคุอยู่ <laughs> สิงหาคมก็ยังมีความมาคุอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ในส่วนนี้นะ แอบเห็นว่าตัวของคุณเองนะคะ ชาวราศีสิงห์นะ คุณอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่ทำได้และทำให้ความสัมพันธ์มันดีที่สุดคือต้องนิ่ง คุณอาจจะไปเจอสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกได้ว่าเขา ไปจุนเจือใคร ไปช่วยเหลือใคร โดยที่ไม่บอกคุณ คุณมองว่ามันเป็นการที่ไม่ให้เกียรติ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนในครอบครัวก็ดี เป็นเพื่อนพี่น้องก็ดี เป็นเพื่อนหรือญาติพี่น้องก็ดี หรือใครก็ดี คุณมองว่ามันไม่ได้ให้เกียรติคุณ เป็นการไม่ให้เกียรติคุณ มีอะไรต้องคุยกัน มีอะไรต้องปรึกษากัน เหมือนคุณกำลังรอคอยที่จะให้เขามาพูด มาเจรจา มาสื่อสาร มาขอโทษกับคุณ นะคะ อยู่ รอแบบนิ่งๆ รอแบบเงียบๆนะคะ แอบดูอยู่ว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะมาสักที โกรธอยู่นะ เออ โกรธอยู่นะ กำลังมีสติอยู่นะ พยายามข่มใจตัวเองอยู่ไม่ให้แบบว่าไปโวยวายหรืออะไรใดๆ คือมันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของการงาน แล้วก็เรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาทำให้ตัวของคุณ และคนที่เป็นคู่กรณีของคุณหรือคนที่คุณรักอะค่ะ รู้สึกว่าเขาต้องรีบมาเคลียร์อะไรบางอย่างจากคุณกับคุณน่ะนะ มันถึงจะจบนะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อย สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ คุณกำลังคู่ของคุณเขาคือใครแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ คู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีพฤษภกันมังกรได้นะคะ ราหนักๆไปที่ราศีพฤษภเขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณบวกลบเอ่อบวกสิบเอ่อถ้าเกิดอ่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนที่อายุเยอะกว่าคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเลเวลสูงกว่าคุณ หน้าที่การงานดีกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่มีสติครองสติได้ดีกว่าคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อายุอาจจะบวกลบนะคะ มากกว่าน้อยกว่าคุณประมาณสี่ปีถึงหกปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือ energy ของคู่ของคุณ เขาอาจจะเกิดในธาตุลมมิถุนตุลกุมได้พฤษภกันมังกรนะคะ รวมทั้งตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะ อาจจะติดเลขสี่เยอะๆนะคะ เลขหกเยอะๆ เลข หนึ่งเลขศูนย์เยอะๆ เช่นเกิดวันที่หนึ่งนะคะ เกิดวันที่หนึ่ง วันที่สี่ วันที่หก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก นะคะ สามสิบ สามสิบเอ็ด เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนติดเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขหก เยอะๆ ซึ่งมันเป็นตัวเลขของคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อมีความ มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความใจอ่อนขี้สงสารนะคะ ซึ่งก็ก็ใช่แหละ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการแบบไปช่วยเหลือใครแล้วแบบไม่บอกคุณนะคะแล้วเลยทำให้แบบว่าเออตัวของเขาเองถามว่ารู้สึกผิดไหมรู้สึกแบบอยากอยากทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า ก็อยากทำแหละ แต่ว่าเหมือนถ้าสมมุติว่าเขาให้เขาให้เงินใครยืมไป เขาก็คงจะแบบว่ารอเงินก้อนนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงจะกล้าบอกกับคุณ หรือถ้าเกิดว่าเขาไปช่วยเหลือใครเชิงชู้สาวหรืออะไรใดๆนะคะ เหมือนตัวเขาเองก็จะเก็บความลับไว้ แล้วก็ทำตีหน้ามืนตีมึนอะไปบอกกับคุณว่า เออมันไม่มีอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องอาจจะตัดทิ้งไปเลยก็ได้เรื่องของคนเก่าๆหรือปัญหาเก่าๆ หรือแม้แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องของคนในครอบครัวเขาจะรอให้คุณลืมก่อนค่ะ แล้วก็เก็บความรู้สึกนี้เก็บเก็บความลับไว้ก่อนอ่ะเก็บความลับไว้ก่อนแล้วค่อยมาง้อคุณอ่าจะเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องแหละค่ะ สุดท้ายแล้วคุณกับเขาก็จะได้ไปด้วยกันเหมือนเดิม จะเข้าอกเข้าใจกันดีเหมือนกันแต่สิ่งที่เขาทำผิดต่อคุณ มันฝังอยู่ในใจมันเจ็บไปที่เขาเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะไพ่สิบดาบไปลงที่เขาหรืออาจจะหมายความว่าตอนนี้เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและเป็นแพนิคอยู่ณตอนนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะ ดวงนี้เป็นดวงรวมนะคะ ทุกคนไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะแล้วก็ไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยแล้วก็ไม่ดราม่าด้วยเนาะในส่วนนี้อยากให้ทุกๆคนมีสติในการรับชมรับฟังคลิปนะคะ ไม่สาดพลังงานลบๆใส่กันเนาะคำแนะนำที่ดีๆ ลองปรับใช้กันดูอ่ะไหนขอดูคำแนะนำหน่อย ในส่วนนี้ใครที่มีความเอกับหน้าไพ่อยากดูเป็นการส่วนตัวนะคะ เอาดวงคุณกับดวงเขาวันเดือนปีเกิดของคุณวันเดือนปีเกิดของคู่กรณีของคุณ มาดูกันเป็นการส่วนตัวมาเช็คกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะ ว่าคุณกับเขาคือคู่กันไหมเป็นคู่กันแบบไหนและจะต้องไปต่อกับความสัมพันธ์อย่างไร รวมทั้งความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อยากลงดีเทลลึกๆ เรื่องความลับของคุณและเขา หรือความลับของเขา หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์มันจะมีอะไรต่อไหม ลง detail ในส่วนนี้ได้โดยการมาดูกันเป็นการส่วนตัว เอาวันเดือนปีเกิดของคุณและเขามาดูกันเป็นการส่วนตัวนะคะ ค่าดูเริ่มต้นที่หนึ่งเก้าเก้านะคะ ดูแบบไม่จำกัดคำถามจะอยู่ที่สามเก้าเก้า แต่ถ้าเกิดว่าคุณรอคิวไม่ได้นะคะ โบรับเคสด่วนวันละหนึ่งคน เคสด่วนเป็นแบบโทรคุยหรือ Video Call ค่ะ ใช้เวลาในการสนทนาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจแบบไหนนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาสอบถามกันได้ค่ะไปเดี๋ยวเราดูคำแนะนำกันดีกว่านะคะคำแนะนำไพ่นะคะขึ้นในลักษณะที่ว่าอย่าใจร้อนอย่าวู่วามแล้วก็โฟกัสไปที่เรื่องของความสมบูรณ์ในครอบครัวเธอปัญหาที่มันเกิดจากความรู้สึกหรือปัญหาที่มันเกิดจากคนอื่น รวมทั้งปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องของการเงินที่มาจากคนอื่น โบอยากให้คุณได้ปล่อยผ่านนะคะ มองผ่านไปเลย เพราะเขาอาจจะอยากคู่กรณีของคุณอาจจะอยากช่วยเหลือคนคนนั้นจริงๆ และเจตนาก็คือต้องการที่จะช่วยเหลือจริงๆก็ได้ นะคะ อาจจะช่วยเหลือจะยังไงใดๆก็ตามแต่เจตนาเขาแค่ต้องการจะช่วยเหลือจริงๆ เขาไม่ได้คิดอย่างอื่น ไม่ได้คิดเกินเลย ไม่ได้คิดอะไรที่มันแบบนะ เพราะฉะนั้นเอาความรู้สึกของตัวเองนะคะ ที่ที่มันเป็นด้านลบนะคะ ทิ้งไปได้เลยนะคะ ให้มองในมุมที่มันเป็นมันเป็น positive จะดีกว่าเนาะก็ประมาณนี้อันนี้คือคำแนะนำผ่านหน้าไพ่นะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะ มันตรงกับใครหรืออะไรใดๆนะคะ ก็ดึงดูดพลังงานด้านดีไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีหรือมันเป็นคำแนะนำเชิงบวกนะคะ ที่ไปปรับไปใช้ได้ก็ลองไปปรับไปใช้กันดูนะคะ ส่วนใครที่อยากดูเป็นการส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาเนาะและขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย